นังก็เปิดมาให้เห็นโนบิตะที่กำลังนอนกลางวันอยู่ และโนบิตะก็ได้ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงของชิซุกะขี่คอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่ด้านนอก และโนบิตะก็ได้ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินตามเธอไป แต่ว่าเสียงของคุณแม่นั้นก็ได้ดังขึ้นปลุกให้โนบิตะนั้นตื่นรีบไปโรงเรียน ในเช้านี้โนบิตะก็ตื่นสายเป็นประจำอีกครั้งหนึ่ง และก็ไปโรงเรียนสายเป็นประจำ และก็จะถูกพวกใจแอนและซูนิโอเข้ามาล้อว่าเป็นเด็กที่ขี้มาสาย และก็ทำให้ชิซุกะนั้นต้องเข้ามาช่วยโนบิตะอยู่เป็นประจำ โนบิตะมักจะถูกชวนไปเล่นเบสบอลจากใจแอนตลอด แต่ว่าโนบิตะนั้นไม่ถนัดเรื่องกีฬา และไม่มีความสามารถด้านกีฬาเลย จึงทำให้เขาด้อยด้านนี้มาก พอกลับมาถึงบ้านเขาก็ตั้งใจทำการบ้าน อย่างน้อยก็ตั้งใจอะนะ และก็มีคนสองคนกำลังเฝ้าดูพฤติกรรมของโนบิตะอยู่ และพวกเขาก็ได้วางแผนว่าจะไปช่วยโนบิตะนั่นก็คือเซวาชิและโดเรมอนนั่นเอง พอโดเรมอนมาถึง พวกเขาก็ได้เปิดประตูมิติ Warp Time Machine ออกมาจากใต้ลิ้นชักของโต๊ะโนบิตะ แล้วโดเรมอนก็ปลุกโนบิตะขึ้น เมื่อโนบิตะเห็นโดเรมอนเขาก็ตกใจเลยครับนึกว่าแรปคูน อันนี้ผมเติมเลยครับ ไม่ใช่ของจริง โดเรมอนจึงออกมาจากใต้ลิ้นชัก แล้วเปิดไฟและทักทายว่าสวัสดี ฉันชื่อโดเรมอนนะน่ารักอะหลังจากนั้นเซวชิก็ตามออกมา แล้วก็บอกกับโนบิตะว่าเขาคือเหลนของโนบิตะ และโนบิตะคือปู่ทวดของเขา โนบิตะนี่ช็อกเลยครับ ฉันจะมีเหลนได้ไง ฉันยังไม่มีแฟน ฉันยังไม่มีลูกเลย แต่โดเรมอนกับเซวชิก็ได้ปลอบให้โนบิตะนั้นใจเย็นลง พอโนบิตะใจเย็นลงแล้ว เซวชิกับโดเรมอนนั้นก็ได้อธิบายว่าทำไมพวกเขานั้นต้องมาที่นี่ โดราเอมอนซึ่งมาจากโลกอนาคตก็ได้กินโดรายากิเข้าไป และก็รู้สึกชอบมาก จึงตั้งให้โดรายากินั้นเป็นของโปรดของเขา เซวชิก็ได้อธิบายว่าที่พวกเขานั้นย้อนกลับมาในอดีต ก็เพื่อจะช่วยปู่ทวดของเขา นั่นก็คือโนบิตะ โนบิตะในอนาคตนั้นเขาจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง และเขาก็ประสบปัญหาเรื่องการเงิน จนทำให้บริษัทนั้นล้มละลาย ตอนนี้ครอบครัวของโนบิตะนั้นยากจน และส่งผลให้เหลนของโนบิตะนั้นได้รับอิทธิพลจากการยากจนนี้ โนบิตะจึงขอโทษเซวชิที่ฉันไม่สามารถดูแลเซวชิได้ แต่ว่าเซวชินั้นก็ได้มีแผนว่าจะให้โดเรมอนนั้นมาดูแลคุณปู่ทวดให้ชีวิตของคุณปู่ทวดนั้นสบายขึ้น แต่ดูเหมือนว่าโดเรมอนนั้นไม่อยากจะทำงานนี้สักเท่าไหร่ เซวชิเลยลงไปคุยกับโดเรมอน แต่ว่าโดเรมอนก็ยังยืนยันว่าจะไม่ทำงานนี้ เซวชิจึงงัดไม้ตายออกมา คือการหมุนจมูกของโดเรมอน เพื่อป้อนคำสั่งว่านายจะต้องทำให้โนบิตะมีความสุข นายถึงจะได้กลับโลกอนาคต และเขาก็กดปุ่มบนจมูกโดเรมอน และคำสั่งนี้ถ้าใครฝ่าฝืน เขาจะถูกไฟช็อต จึงทำให้โดเรมอนนั้นต้องอยู่กับโนบิตะ และช่วยโนบิตะให้ชีวิตสบายขึ้น หลังจากนั้นโดเรมอนก็ได้พูดคุยกับโนบิตะ และโนบิตะก็ถามโดเรมอนว่าแล้วกระเป๋านั่นมันคืออะไร โดเรมอนก็อธิบายว่านี่คือกระเป๋าสี่มิติที่เก็บของวิเศษไว้มากมาย และโดเรมอนก็ได้คว้าเอาคอปเตอร์ไม้ไผ่มาให้โดบิตะนั้นได้ลองใช้ดู โดเรมอนเอาคอปเตอร์ไม้ไผ่ใส่หัวโดบิตะและพาโดบิตะออกไปล่อน แต่ว่าโดบิตะนั้นไม่สามารถล่อนได้ จึงทำให้โดบิตะนั้นไม่สามารถควบคุมคอปเตอร์ไม้ไผ่ได้ บินว่อนไปทั่วเมืองเลยครับ ทั้งจะตกน้ำทั้งไปเจอรถไฟ ทั้งลอดสะพานทำให้โดบิตะนี่ช็อกเลยครับ และหลังจากนั้นโดบิตะก็สามารถควบคุมคอปเตอร์ไม้ไผ่ได้ หลังจากทั้งสองคนนั้นได้บินเล่นอยู่สักพักหนึ่งโดบิตะก็ได้บินไปที่บ้านชิซุกะ และมองดูเธอผ่านช่องกระจก และโดเรมอนก็ถามว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร โดบิตะก็บอกว่านั่นคือชิซุกะ เธอเป็นคนที่ฉันแอบชอบอยู่นะ โดเรมอนนี่ก็ยิ้มเลยครับ พอทั้งสองคนนั้นกลับมาบ้าน โดเรมอนก็ปิ๊งไอเดียว่าถ้าชิซุกะนั้นมาแต่งงานกับโดบิตะ โดบิตะก็จะมีความสุข โดบิตะนี่หน้าแดงเลยครับ และบอกว่ามันเป็นไปได้เหรอ โดเรมอนก็บอกว่าถ้าเป็นทางเดียวที่จะทำให้โดบิตะนั้นมีความสุข โดเรมอนก็จะทำครับ พอรุ่งเช้าโดบิตะก็ตื่นสายตามเคย แต่วันนี้โดเรมอนก็บอกว่าโนบิตะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งไปโรงเรียนอีกแล้ว โดเรมอนจึงหยิบประตูไปไหนก็ได้ออกมา แล้วผลักโนบิตะเข้าไปในประตูนั้น และบอกสถานที่ที่โนบิตะอยากจะไป โนบิตะจึงบอกว่าโรงเรียน โนบิตะจึงว้าไปที่โรงเรียนครับ และทำให้โนบิตะนั้นมาโรงเรียนเช้า ใจแอนและซูนิโอนี่ตกใจเลยครับ โนบิตะก็ได้ทักทายชิซุกะน่ารักอะโดราเอมอนก็ได้ช่วยโนบิตะหลายๆอย่างครับ ทั้งเรื่องทำการบ้านและเรื่องจำข้อสอบไปสอบครับ โดยใช้ขนมปังแผ่นความจำและทำให้โนบิตะนั้นสามารถสอบวิชาคณิตผ่านครับ และทำให้ใจแอนโกรธเพราะว่าโนบิตะนั้นได้คะแนนเยอะกว่าใจแอนนั่นเอง หลังจากที่โนบิตะนั้นถูกใจแอนแกล้ง โนบิตะจึงขอของวิเศษจากโดเรมอนเพื่อจะไปแก้แค้นใจแอน โดเรมอนจึงให้ผ้าคลุมล่องหน และโนบิตะก็ใช้ผ้าคลุมล่องหนนั้นไปเตะตูดใจแอนเลยครับ หลังจากนั้นโนบิตะก็มาเล่นเบสบอลกับพวกใจแอน แต่ว่าครั้งนี้โดเรมอนให้ถุงมือที่จะสามารถรับบอลได้ให้กับโนบิตะ โนบิตะจึงสามารถรับบอลได้ครับ ในวันหนึ่งที่โนบิตะนั้นกำลังเดินเล่นอยู่ โนบิตะก็ได้ทำแจกันของคุณครูแตก และซูนิโอะก็ได้เห็นพอดี จึงจะเอาไปฟ้องคุณครู แต่โดเรมอนนั้นก็มาช่วยโนบิตะไว้ทัน โดยใช้ผ้าคลุมกาลเวลาทำให้แจกันนั้นหายแตกซูนิโอะนี่ขายหน้าเลยครับ และหลังจากนั้นโดเรมอนและโนบิตะก็ได้ชวนเพื่อนๆเล่นอย่างสนุกสนาน ทุกๆวันทุกๆวัน แบบไม่น่าเบื่อ วันหนึ่งโนบิตะได้เดินเล่นกับชิซุกะก่อนที่จะเข้าห้องเรียน หลังจากนั้นโนบิตะก็ได้เจอศัตรูที่แท้จริงของเขา นั่นก็คือเซวาชิ เซวาชิเป็นคนที่เรียนเก่งมาก โนบิตะจึงอิจฉาที่ชิซุกะนั้นอาจจะหลงรักเซวาชิก็เป็นได้ โดเรมอนนี้ขึ้นเลยครับ โนบิตะที่มาขอของพิเศษจากโดเรมอน โดเรมอนจึงให้ไข่ที่สามารถทำให้คนหลงรักได้ให้กับโนบิตะไป โดยบอกว่าเราจะนำคนที่เราชอบนั้นเข้ามาอยู่ในไข่นี้พอถึงเวลา 4 นาที พวกเขาจะออกมา และถ้าเขาเห็นใครเป็นคนแรก เขาก็จะชอบคนนั้น หลังจากนั้นโนบิตะก็นำไข่นี้ออกไปข้างนอก และเขาก็ได้ทำหล่นมือไปจนไปชนกับใจแอนและใจแอนก็ได้ชกไข่นั้น จึงทำให้ไข่นั้นครอบตัวเขาและเขาก็เข้าไปอยู่ในไข่โนบิตะจึงตามมา แต่ก็ได้รู้ว่าใจแอนนั้นได้อยู่ในนั้นแล้ว เขาจึงรีบหนีออกมาซูนิโอที่กำลังเล่นรถบังคับอยู่ ก็ได้มาเจอกับไข่ใบนี้เข้า และไข่ใบนี้ก็ฟักออกมา โดยมีใจแอนอยู่ข้างใน พอใจแอนเห็นซูนิโอก็รู้สึกปิ๊งปิ๊ง love love จึงเข้าไปกอดซูนิโอและบอกว่าฉันรักเธอนะซูนิโอนี่วิ่งหนีเลยครับ พอโดเรมอนและโนบิตะนำไข่มาไว้ที่บ้านแล้ว โดเรมอนจึงใช้ห่วงผ่านตลอดเชื่อมต่อกับหน้าบ้านของชิซุกะ เพื่อให้ชิซุกะนั้นตกลงมายังไข่นี้ พอชิซุกะกลับมาบ้าน เธอก็ได้ตกลงมาในไข่นี้ และก็พร้อมจะฟักตัวในอีก 4 นาที แต่ว่าเซวาชิที่ตั้งใจที่จะเอาสมุดมาคืน ก็ได้เดินมาที่บ้านชิซุกะ และเขาก็ตกลงไปในห่วงผ่านตลอด ในตอนนั้นโนบิตะก็ได้ลงไปข้างล่าง เพราะว่าซูนิโอได้มาขอร้องให้โนบิตะช่วย เพราะว่าใจแอนนั้นไล่ตามเขาไปทุกที่ จึงทำให้โนบิตะนั้นไม่ได้อยู่บนห้อง เซวาชิที่อยู่บนห้องนั้นก็กลายเป็นคนแรกของชิซุกะที่ได้เห็นโนบิตะนี่เสียใจมากเลยครับ แต่ว่าเซวาชินั้นก็ได้บอกว่าช่วยทำให้ชิซุกะนั้นกลับไปเป็นเหมือนเดิมที โดเรมอนเลยถามว่าทำไมเซวาชิเลยบอกว่าเขาไม่อยากใช้เครื่องมือ เพื่อกระตุ้นให้เขาชอบเรานะ ถ้าเขาจะชอบเราจริง ๆ เราควรทำให้เขาภูมิใจในสิ่งที่เราทำหรือว่าเขารักเราจริง ๆ หลังจากนั้นชิซุกะก็ร้องไห้ แล้วก็กลับกลายเป็นปกติโนบิตะนี่เสียหน้าเลยครับ เพราะว่าเซวาชินั้นไม่พึ่งอุปกรณ์ใดๆ เพื่อจะให้ใครมารัก ชิซุกะและเซวาชิก็ได้เดินกลับบ้านไปด้วยกัน โนบิตะนี่เศร้ามากเลยครับ ในคืนนั้นโนบิตะก็ได้มานอนคิดทั้งคืนว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พอตื่นเช้าขึ้นโนบิตะก็อ่านหนังสือแต่เช้าเลยครับ โดเรมอนนี่ดีใจมากเลยครับ โนบิตะเริ่มตั้งใจเรียนขึ้นเรื่อยๆ สนใจในการเรียนและอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้น เพื่อในการสอบครั้งหน้าจะได้คะแนนดีๆ พอถึงวันสอบโนบิตะก็ไปสอบครับผม แต่ว่าเมื่อโนบิตะเปิดหน้ากระดาษขึ้น หน้าของเขาก็ได้งงงวยเลยครับ หลังจากที่โนบิตะนั้นสอบเสร็จแล้ว โนบิตะก็ได้0คะแนนครับผม โนบิตะได้เดินกลับบ้านพร้อมความเศร้าที่อยู่ในใจ โดเรมอนที่บินผ่านมา ก็ได้มาดูโนบิตะว่าผลสอบเป็นยังไงบ้าง ซึ่งโนบิตะนั้นก็ไม่คุยกับโดเรมอนเลยครับ โดเรมอนจึงใช้ของวิเศษล้วงเอากระดาษข้อสอบของโนบิตะมาดู แต่ก็พบว่าวิชาที่โนบิตะสอบนั้นคือวิชาภาษาญี่ปุ่น ไม่ใช่วิชาคณิตที่พวกเขาติวกันทำให้โนบิตะนั้นเสียใจมากเลยครับ โนบิตะก็ได้มานั่งเศร้าอยู่คนเดียวแถวแถวลำธารแล้วก็ได้เจอกับชิซุกะ แต่โนบิตะก็วิ่งหนีชิซุกะไป พอโนบิตะกลับมาถึงบ้านโนบิตะก็หาของที่ยืมชิซุกะมา เพื่อจะเอาไปคืนให้เธอ แล้วบอกกับโดเรมอนว่าเขานั้นไม่เหลือความหวังแล้ว ความหวังสุดท้ายของเขา ได้พังทลายลงหมดแล้ว ถ้าทำให้ชิซุกะรักไว้ได้ ก็ต้องทำให้ชิซุกะนั้นเกลียดเรา พอตื่นเช้าขึ้นโนบิตะก็นำของของชิซุกะนั้นไปคืนให้กับพ่อของชิซุกะ แต่ว่าชิซุกะที่ได้ยินเสียงโนบิตะนั้นก็ได้ตามโนบิตะมา แต่ว่าโนบิตะนั้นที่จะทำให้ชิซุกะเกลียดก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ชิซุกะนั้นต้องเกลียดโนบิตะนั่นก็คือการเปิดกระโปรงของชิซุกะนั่นเอง จึงทำให้ชิซุกะนั้นโกรธโนบิตะมาก แล้วก็เดินจากโนบิตะไป โดเรมอนที่เห็นเหตุการณ์ก็เศร้าแทนเลยครับ แต่ว่าชิซุกะนั้นก็รู้สึกสงสัยว่าทำไมโนบิตะถึงทำอย่างนั้น โนบิตะได้มายืนเศร้าอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกับเซวาชิ เลยบอกเซวาชิว่าดูแลชิซุกะให้ดีนะทำให้เธอมีความสุขมากกว่าฉันล่ะ และเขาก็เดินหนีไปโนบิตะได้มานั่งคิดทบทวนกับโดเรมอน และเล่าเรื่องต่างๆ มากมายให้กันและกันฟัง ว่าการที่ทำให้ชิซุกะนั้นเกลียดเราเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เซวาชิก็ได้พบกับชิซุกะ และก็พูดว่าโนบิตะทำท่าทางแปลกๆ เขาดูมีกังวลใจอะไรหรือเปล่า ชิซุกะก็เริ่มกังวลใจว่าโนบิตะจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วก็ได้ยินพวกใจแอนและซูเนโอะพูดว่าโนบิตะนั้นถูกคุณครูด่าว่าตัวเองนั้นสอบได้0 คะแนนมาบ่อยครั้ง ชิซุกะเลยคิดว่าโนบิตะนั้นอาจจะเศร้ากับเรื่องนี้ จึงรีบไปหาโนบิตะ โนบิตะพอเห็นชิซุกะนั้นกำลังจะมาบ้านของตัวเอง โนบิตะนั้นก็อยากจะหนีไปให้ไกล แต่หนีไม่ได้ จึงถามกับโดเรมอนว่ามีของวิเศษอะไรไหม ที่ทำให้คนอื่นนั้นเกลียดเรา โดเรมอนนั้นก็ได้หยิบน้ำยาเกลียดชังขึ้นมา แล้วโนบิตะก็ดื่มมันเข้าไปทั้งหมด แต่ถ้าว่าโดเรมอนนั้นบอกให้จิบเข้าไปแค่อันเดียว รัศมีแห่งความน่ารังเกียจก็ออกมาจากโนบิตะ เพราะว่าฤทธิ์ยาที่โนบิตะนั้นกินเข้าไป โดราเอมอนก็เริ่มรังเกียจโนบิตะและหนีไปทีละคน แม่ก็ออกจากบ้านไป ชิซุกะที่กำลังจะมาหาโนบิตะนั้นก็กำลังจะออกไป แต่ว่าชิซุกะนั้นได้ยินเสียงของโนบิตะร้องขอความช่วยเหลือ เพราะอาการของยานั้นมันแรงเกินไป ชิซุกะจึงพยายาม เดินขึ้นไปช่วยโนบิตะที่กำลังจะใกล้หมดสติ ชิซุกะ ได้จับมือของโนบิตะเอาไว้ และพาโนบิตะนั้นไปที่ห้องน้ำเพื่ออ้วกออก และชิซุกะก็บอกว่าแค่โดนครูด่าแค่เนี้ยอย่าเศร้ามากสิ เราต้องทำได้ เชื่อมั่นในตัวเรา เหมือนที่ฉันเชื่อในตัวนาย โนบิตะก็รู้สึกโล่งใจเลยครับ เย็นวันนั้นโนบิตะกับโดเรมอนก็ได้มานั่งบนหลังคา ชมดูดาวหลาย ๆ ดวงบนท้องฟ้า และโดเรมอนก็ได้บอกข่าวดีกับโนบิตะว่า ตอนนี้อนาคตของโนบิตะนั้นได้เปลี่ยนแปลงแล้วนะ และโดเรมอนก็เอาภาพให้โนบิตะดู เป็นลูกชายของโนบิตะเอง และนี่คือชิซุกะตอนโต โนบิตะนี่ดีใจมากเลยครับ พอตื่นเช้าขึ้นโนบิตะก็ไปเล่นกับชิซุกะตามเคย แต่ว่าครั้งนี้ดึคิซึงิกำลังขอชิซุกะแต่งงานชิบหายและโนบิตะ แต่ว่าดึคิซึงิและชิซุกะนั้นกำลังซ้อมบทละครที่จะเล่นในงานโรงเรียน โนบิตะเสียใจมากครับที่โนบิตะนั้นไม่ได้เป็นตัวเอก และเสียใจว่าดึคิซึงินั้นจะได้ชิซุกะไปครอบครอง โดเรมอนเลยบอกว่าทำไมพวกเราไม่ไปดูในอนาคตเลยล่ะทำไมชิซุกะถึงมาแต่งงานกับโนบิตะได้ โดเรมอนจึงเอาทีวีกาลเวลาเพื่อมาเปิดดูครับ ในอนาคตโนบิตะก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยครับ ทั้งฟื้อฟ้า ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีสักอย่าง และวันหนึ่งชิซุกะนั้นก็ได้ชวนโนบิตะไปปีนเขาด้วยกันครับ แต่ว่าโนบิตะนั้นก็เกิดเป็นหวัดเลยให้ชิซุกะนั้นไปกับเพื่อนครับผม พอชิซุกะนั้นไปปีนเขากับเพื่อน ชิซุกะเกิดหลงทาง และพลัดหลงกับเพื่อนๆ แต่ว่าโนบิตะที่ไข้อยู่นั้นก็ไม่คิดที่จะไปช่วยชิซุกะ โนบิตะจึงคิดว่าเราควรจะไปช่วยเธอนะ ไม่งั้นเธอคงตายแน่ๆ โนบิตะจึงให้โดเรมอนเอาผ้าคลุมกาลเวลาออกมา และทำให้เขาอายุเท่าโนบิตะในอนาคต และเขากับโดเรมอนก็เดินทางไปช่วยชิซุกะครับ หลังจากที่โดเรมอนและโนบิตะเดินทางมาถึงโลกอนาคต พวกเขาก็ได้วาร์ปมาที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง และโดเรมอนก็ได้หยิบประตูไปไหนก็ได้ออกมา และเปิดไปที่ที่ที่ชิซุกะอยู่ โนบิตะขออาสาไปคนเดียว และให้โดเรมอนนั้นเฝ้าประตูเอาไว้ โนบิตะก็ได้ไปหาชิซุกะ และโดเรมอนก็ได้รออยู่ข้างนอกครับ พอโนบิตะได้ไปหาชิซุกะแล้วก็ได้พูดคุยกัน แต่ว่าตอนนี้พายุหิมะนั้นเริ่มแรงแล้วทั้งสองคนนั้นก็จะเข้าไปหลบอยู่ในถ้ำ ตอนนี้ร่างกายของชิซุกะนั้นเริ่มไม่ไหวแล้ว และต้องการความอบอุ่นอย่างรวดเร็ว โนบิตะซึ่งมาจากโลกอดีตก็พยายามจุดไฟ แต่ว่าชิซุกะนั้นก็บอกว่าทำไมเธอทำอย่างนั้น เรามีไฟแช็กนะ หน้าแตกเลยโนบิตะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ฟิงไฟกัน อาการของชิซุกะนั้นเริ่มกำเริบขึ้นเรื่อยๆ และก็ได้พูดคุยกับชิซุกะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่เขาอยู่กับโนบิตะเขามีความสุขมาก และเขาก็อยากบอกกับโนบิตะว่าฉันตกลง และจากนั้นชิซุกะก็ได้สลบลงไป และโนบิตะก็รู้ว่าชิซุกะนั้นอาการเริ่มไม่ดี เพราะอาการหนาวจัด โนบิตะจึงจะช่วยชิซุกะโดยแบกร่างของเธอเพื่อไปหาความช่วยเหลือ แต่ว่าพายุนั้นก็แรงมาก และโนบิตะก็พยายามหาประตูไปไหนก็ได้ แต่กลับว่าหิมะนั้นได้ถมประตูไปไหนก็ได้เรียบร้อยแล้ว โนบิตะที่ไร้หนทางกลับก็ได้ล้มลงกับร่างชิซุกะ แล้วขออ้อนวอนให้ตัวเองว่าตัวฉันในโลกอนาคตจงมาช่วยฉันที่นี่ ให้นายรู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ที่นี่ และนายรำลึกคำพูดของฉันไว้ แต่ว่าก็ไม่มีเสียงอันใดตอบกลับมาเลยครับ โนบิตะก็ได้อยู่กับชิซุกะด้วยความสิ้นหวังครับ พายุหิมะก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นโนบิตะในโลกอนาคตก็มาช่วยชิซุกะครับ และทั้งสองคนก็รอดมาได้ โนบิตะบอกว่าฉันจำวันนี้ได้ ฉันจำได้ว่าตัวเองบอกกับตัวเองไว้ ว่าให้ฉันมาช่วยตัวเองอยู่ที่นี่ และโนบิตะก็ได้ไปส่งโนบิตะจากโลกอดีต และชิซุกะไปโรงพยาบาลครับ หลังจากนั้นโนบิตะก็ได้มานั่งรอโนบิตะจากโลกอนาคต หลังจากนั้นโนบิตะจากโลกอนาคตก็ได้บอกโนบิตะว่าตอนนี้ชิซุกะปลอดภัยแล้ว โนบิตะนี่ดีใจมากเลยครับ และโนบิตะในอนาคตก็ได้มองเห็นโดเรมอนที่กำลังนอนหลับอยู่ และบอกกับโนบิตะว่าช่วงเวลาที่อยู่กับเขามันสนุกมาก นายควรรักษาเขาและใช้ช่วงเวลาดีๆนี้ให้เป็นความทรงจำที่ดีนะ และโนบิตะก็จะกลับไปหาชิซุกะที่โรงพยาบาล แต่ว่าโนบิตะนั้นก็ได้บอกโนบิตะในโลกอนาคตว่าก่อนที่เธอจะหมดสติไป เธอได้ตอบว่าใช่ฉันตกลง โนบิตะก็สงสัยเลยลงมาถามโนบิตะอีกรอบหนึ่งว่าเธอตอบอย่างนั้นจริงเหรอ โนบิตะจึงบอกว่าใช่ โนบิตะจากโลกอนาคตเขินหน้าแดงเลยครับ แล้วก็ได้บอกกับโนบิตะว่าเขา ได้ขอเธอแต่งงาน แต่เธอไม่ตอบสักทีโนบิตะนี่ดีใจมากเลยครับ ทั้งสองโนบิตะก็ได้แยกย้ายกัน โนบิตะดีใจมากจึงไปปลุกโดเรมอนขึ้นมา ทั้งโดเรมอนและโนบิตะก็ดีใจที่โนบิตะนั้นได้แต่งงานกับชิซุกะแล้ว โดเรมอนจึงจะพาโนบิตะนั้นไปดูงานแต่งของโนบิตะและชิซุกะครับ พอโนบิตะและโดเรมอนไปถึง ก็เห็นโนบิตะนั้นกำลังจะไปที่งานแต่งครับ พวกเขาเลยตามไป แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่งานแต่งของเขาครับ โนบิตะนี่ลืมวันอีกแล้วนะครับ หลังจากนั้นโนบิตะในโลกอนาคต ก็พากันไปกินเลี้ยงสละโสดกับไจแอนท์ซูนิโอและเด็กคิซึงิครับ เด็กคิซึงิก็บอกว่าเขาชอบชิซุกะ แต่ชิซุกะบอกว่าเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ และไม่ต้องพึ่งพาใคร และเขาก็ได้เลือกโนบิตะ เดคิซึงิเลยบอกว่านายดูแลเธอให้ดีๆนะ โนบิตะจึงไปหาชิซุกะ และอยากจะรู้ว่าชิซุกะนั้นรู้สึกยังไงที่จะได้แต่งงานกับโนบิตะ พอโนบิตะไปถึงก็เห็นชิซุกะนั้นคุยกับคุณพ่อ แต่ว่าชิซุกะนั้นก็รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ โดเรมอนจึงใช้ของวิเศษ เพื่อให้เธอนั้นพูดความจริงและความในใจออกมา เธอก็ได้บอกกับพ่อว่าเธอนั้นยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน และอยากขอเรื่องงานแต่ง โนบิตะนี่ตกใจเลยครับ และชิซุกะก็ได้ให้เหตุผลว่าเขาไม่อยากจากพ่อแม่ไป และยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลย แต่พ่อชิซุกะก็บอกว่าลูกไม่ต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่หรอก เพราะสิ่งที่พ่อได้รับนั้นก็คือลูก สิ่งตอบแทนที่ลูกให้พ่อนั้นก็คือความเป็นลูก และการมีลูกนี่แหละ คือสิ่งตอบแทนที่ดีที่สุดในชีวิตของพ่อ และพ่อก็บอกว่าโนบิตะนั้นเป็นคนดี และมีจิตใจที่ดีงาม เมื่อเห็นคนอื่นร้องไห้โนบิตะนั้นก็จะร้องไห้ตาม และชอบช่วยคนอื่นมีจิตใจที่ดีพ่อเชื่อมั่นว่าลูกกับโนบิตะนั้นจะสามารถอยู่กันได้ และชิซุกะก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับโนบิตะครับ โนบิตะที่ได้ฟังแบบนั้นก็กลับมาที่ปัจจุบัน และได้มาบอกกับชิซุกะว่าฉันจะดูแลเธอให้ดีนะ หลังจากนั้นโนบิตะกับโดเรมอนก็ได้ไปนั่งเล่นที่ลำธารและโนบิตะก็บอกกับโดเรมอนว่าฉันมีความสุขที่สุดในโลกเลย หลังจากนั้นเสียงจมูกของโดเรมอนก็ได้ดังขึ้นว่าภารกิจสำเร็จลุล่วง โดเรมอนจึงพูดให้กับโนบิตะว่านายเนี่ยช่างเฟอะฟะนะช่างเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ เรียนก็ไม่เก่ง กีฬาก็ไม่เก่ง อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง และโดเรมอนก็ร้องไห้ครับผม และวันต่อมาโนบิตะก็ได้มาขอของวิเศษจากโดเรมอนเพื่อจะไปจัดการไจแอนท์แต่ว่าครั้งนี้โดเรมอนไม่ให้โนบิตะและบอกกับโนบิตะว่านายจะพึ่งพาแต่ของวิเศษไม่ได้นะ นายต้องหัดทำอะไรด้วยตัวเองบ้างสิ โนบิตะนี่แปลกใจเลยครับ ทุกๆ ครั้งโดเรมอนจะให้ของวิเศษ แต่ครั้งนี้ไม่ โดเรมอนจึงบอกเหตุผลว่าเขาจะต้องกลับโลกอนาคต เพราะว่าเขาทำภารกิจทำให้ชีวิตของโนบิตะนั้นมีความสุขเรียบร้อยแล้ว และเขาก็จะกลับในวันพรุ่งนี้ โนบิตะก็งอแงไม่อยากให้โดเรมอนนั้นไปจากเขา แต่ว่าโดเรมอนนั้นก็ไม่สามารถฝืนคำสั่งได้ โดเรมอนก็ได้มาคุยกับโนบิตะในวันสุดท้ายที่เขาจะได้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าโนบิตะนั้นก็ไม่อยากคุยกับโดเรมอน โดเรมอนจึงคุยกับโนบิตะว่านายสามารถอยู่ได้ใช่ไหม ถ้าฉันไม่อยู่ นายจะจัดการกับไจแอนท์ได้ใช่ไหม ถ้าฉันไม่อยู่ นายจะทำการบ้านได้ใช่ไหม แต่ว่าโดบิตะนั้นก็ไม่ตอบจึงเดินออกจากบ้านไปโดบิตะได้เดินมาที่ลานกว้างแล้วก็เจอเข้ากับใจแอนที่กำลังหัวร้อนอยู่ใจแอนก็เลยจะซ้อมโดบิตะและโดบิตะก็ได้คิดถึงคำโดเรมอนว่านายจะอยู่ได้ใช่ไหมถ้าไม่มีฉันนายจะจัดการกับใจแอนได้ใช่ไหมโดบิตะจึงคิดที่จะสู้กับใจแอนและทั้งสองคนนั้นก็ได้เข้าปะทะกันใจแอนก็ซ้อมโดบิตะโดเรมอนที่อยู่บ้านก็ไม่เห็นโดบิตะกลับมาในคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่ด้วยกันโดเรมอนจึงออกตามหาโดบิตะโดบิตะที่โดนซ้อมและเจ็บสาหัสก็บอกกับใจแอนว่าฉันยังไหวก็เข้ามาสิแล้วก็ได้สู้กับใจแอนจนใจแอนนั้นใกล้จะหมดแรงโดบิตะจึงเข้าไปต่อยใจแอนและทำการหยิกจมูกของใจแอนจนใจแอนบอกยอมแพ้ไปและโดเรมอนก็ได้เจอกับโดบิตะโดเรมอนจึงเข้ามากอดโดบิตะและบอกว่าไม่เป็นไรนะโดบิตะ และในวันนั้นโดเรมอนก็ได้นั่งเฝ้าโดบิตะและโดบิตะก็ได้หลับไปพอตื่นเช้ามาโดเรมอนนั้นก็ได้กลับโลกอนาคตเรียบร้อยโดบิตะก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันโดยที่ไม่มีโดเรมอนอีกต่อไปแล้ว ในวันหนึ่งที่โดบิตะนั้นกำลังเล่นอยู่ที่ทุ่งกว้างโดบิตะก็ได้ไปเห็นซูนิโอซูนิโอเลยบอกว่ามีหมาอยู่ในท่อนี้และโดบิตะไม่เชื่อจึงไปส่องดูจึงมีหมาจริงๆแล้วก็กัดตูดโดบิตะจนเป็นรอยเลยครับและจากนั้นใจแอนก็วิ่งมาด้วยความหอบหืดและบอกกับโดบิตะว่าโดเรมอนนั้นกลับมาแล้วโดบิตะดีใจมากเลยเลยวิ่งไปที่บ้านและถามแม่ว่าโดราเอมอนกลับมาหรือยังครับแต่แม่ก็บอกว่าไม่เห็นนะโดราเอมอนกลับมาแล้วเหรอโดบิตะที่ไม่เห็นโดราเอมอนในห้องก็คิดว่าโดเรมอนนั้นอาจจะอายเลยไม่กล้าออกมาโดบิตะนั้นจึงไปทุบกระปุกออมสินและนำเงินจำนวนมากเพื่อไปซื้อโดรายากิเพื่อล่อให้โดราเอมอนนั้นออกมาแต่ว่าโดบิตะนั้นก็ได้ไปยินใจแอนกับซูนิโอว่าวันนี้เป็นวันโกหกและเราก็โกหกว่าโดเรมอนนั้นกลับมาและโดบิตะก็เชื่อด้วยโดบิตะนี่โกรธมากจึงจะเข้าไปจัดการกับใจแอนแต่ว่าก็จัดการไม่ได้โดบิตะกลับมาบ้านและร้องไห้โฮแล้วก็คิดได้ว่าโดเรมอนนั้นทิ้งของวิเศษไว้เมื่อโดบิตะนั้นต้องการที่จะใช้มันโดบิตะนั้นจึงเอาของวิเศษนั้นออกมาแล้วก็พบว่านี่เป็นน้ำยาโกหกถ้าพูดเรื่องโกหกแล้วทุกอย่างนั้นจะกลายเป็นจริงโดบิตะจึงนำน้ำยาโกหกนั้นไปใช้งานเลยครับแล้วก็ไปโกหกเรื่องต่างๆทั้งหมากัดตูดซูนิโอทั้งแม่จะใจดีกับใจแอนแต่ว่าโดบิตะนั้นก็รู้สึกเศร้าอยู่ดีครับหลังจากนั้นโดบิตะก็กลับมาบ้านแม่ก็ถามว่าเจอโดเรมอนหรือยังโดบิตะก็ได้บอกว่าเขาไม่กลับมาแล้วและก็ไม่มีวันที่จะกลับมาและโดบิตะก็ได้ขึ้นไปบนห้องครับ แต่ทันทีที่โดบิตะนั้นได้เปิดประตูเข้าไปในห้องโดบิตะก็ได้เจอกับโดราเอมอนเพราะว่าฤทธิ์ยาที่โดบิตะนั้นกินเข้าไป เป็นน้ำยาโกหก โนบิตะได้พูดโกหกว่าโดเรมอนนั้นไม่กลับมาอีกแล้ว จึงทำให้โดเรมอนนั้นกลับมาหาโนบิตะ และทั้งสองคนก็ดีใจเป็นอย่างมาก โนบิตะก็พูดว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป จึงทำให้ทั้งสองคนนั้นได้อยู่ด้วยกันตลอดไปครับ และหนังก็จบครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Doraemon Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป